ครับสวัสดีฮะพยับยังปักศรีเลขาธิการสมัชชาพลังเขียวสร้างชาติและเว็บไซต์พลังเกษตร .com ครับมิถุนายนเดือนนี้โอ้โหพระพิรุณโปรยปรายสายฝนแห่งความชุ่มฉ่ำทั่วประเทศไทยครับนั่นแหละฮะพระพิรุณก็คือนำน้ำปุ๋ยมาฝากคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะเกษตรกรทั้งหลายที่ผ่านแล้งมาได้เนี่ยฮะพอมาเจอน้ำฝนก็โอเคแล้วฮะพืชพันธุ์ธัญญาหารก็งอกงามดีเพราะว่าน้ำฝนก็คือน้ำปุ๋ยดีๆเนี่ยจากธรรมชาติ ทีนี้ถ้าหากว่าก๊าซเรือนกระจก7ชนิดที่มากักเก็บอุณหภูมิไว้มากเนี่ยมันจะมีผลไหมอันนี้เรื่องนี้ฝากให้นักวิทยาศาสตร์ไปคิดกันดูนะขณะนี้โลกเดือดครับนั่นคือความเป็นจริงนะโอเค น้ำฝนมาแล้วเกษตรกรก็ยิ้มได้แหละฮะตรงนี้นะ ต้นไม้เริ่มเขียวชอุ่มหลังจากที่ผลัดใบในช่วงแล้งจัดตรงนี้นะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองขณะนี้คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะฮะ ได้โดยกรมการข้าวเสนอปุ๋ยคนละครึ่งนั่นพอเข้าเทศบาลเพาะปลูกก็คนละครึ่งเรื่องปุ๋ยนั่นกรมข้าวเสนอมาปรากฏว่าผ่านคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติแล้วก็ผ่านครม.เมื่อวันที่13มิถุนายนเองอ่ะ ใช้งบ 29,980 บาท 17 สตางค์พูดง่าย 29,000 ล้านเกือบ 30,000 ล้านบาทว่างั้นเถอะนะอัดเข้าไปปุ๋ยคนละครึ่งแต่ว่ารัฐต้องไปเอาให้ธกส.เข้ามาปล่อยก่อนปล่อยเกษตรกรนะฮะก็ 4.68 ล้านครอบครัวเอานั่นแหละครับตรงนี้นะ พื้นที่ก็54ล้านไร่ในเรื่องนาข้าวทั้งหมดนี่แหละครับตรงนี้โอเคเนาะ เริ่มตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมไปหมดอายุ31พฤษภาคม68โน้นนั่นโอเคพูดง่ายว่าใช้งบเกือบ 30,000 ล้านว่างั้นเถอะอัดฉีดเข้าไปในเรื่องปุ๋ย เพราะว่าข้าวจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยว่างั้นเถอะเอาก็แนวคิดของ กรมการข้าวอ่ะก็ไม่ว่ากัน มันเพราะข้าวเทศกาลเพาะปลูกข้าวโดยเฉพาะข้าวนาปี นั่นเมื่อมีน้ำก็ต้องมีธาตุอาหารพืชคือปุ๋ยกรมข้าวก็เสนออย่างนี้ฮะ ถามว่าดีไหมอ้าวก็ถามว่าดีแล้วเอาโอเค นะฮะ พอรัฐใช้เงินธกส.ยืมธกส.ไปก่อนเดี๋ยวก็คืนให้ทั้งต้นทั้งดอกว่างั้นเถอะเอาเพื่อช่วยชาวนา20ไร่ว่างั้นเถอะนะครับตรงนี้นะเอาถามว่าดีไหมดี แต่ ก็มีคนถามผมว่าในฐานะอยู่วงการเกษตรมาเกือบ40ปี ถามว่า ถ้าจะให้ดีกว่านี้จะทำยังไง ในฐานะคนที่อยู่กับข้าวและชาวนามา40ปี ผมก็ตอบว่าเงินเกือบ 30,000 ล้าน ถ้าสมัชชาจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำเราจะแบ่งเป็นเงินเป็น3ก้อนครับ ก้อนที่1ก้อนที่2ไปลงไว้ที่ภาคอีสานหอมมะลิ ทั้งอีสานใต้แล้วก็อีสานเหนือว่างั้นเถอะ2ก้อน2เอาไว้ภาคกลางนาปรังซะ1ก้อน นาปรังคือข้าวพื้นแข็งครับ อีสานข้าวพื้นนุ่มหอมมะลิ เอาเงิน 30,000 ล้าน ให้เป็นต้นแบบแห่งการเรียนรู้เรื่องอุตสาหกรรมข้าวไทยทั้งระบบครับ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ว่ากระบวนการผลิตข้าวเนี่ยเริ่มตั้งแต่เตรียมดินเตรียมน้ำนะฮะจนกระทั่งเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้ข้าวเปลือกมาแปรรูปจากโรงสีที่มาตรฐานผ่านมือผู้ส่งออกที่เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ เพราะผู้ส่งออกเขาส่งมาเป็นร้อยปีแล้วมาถึงรุ่นที่3นี่เจ๋งมากมีหลายบริษัทครับ อ้าวใครผู้เชี่ยวชาญเรื่องการส่งออกหอมมะลิปลอดสารใครเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวพื้นแข็งส่งออกมีนะครับผู้ส่งออกเจ๋งๆมีโรงสีแปรสภาพเก่งมาก เยอะแยะหมดเลยในประเทศไทยมืออาชีพ ก็เลยจัดตั้งคลัสเตอร์ขึ้นมา3คลัสเตอร์ครับ ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำกระบวนการปลูกข้าวจะต้องเปียกสลับแห้ง อย่างนี้เป็นต้นฮะเพื่อให้ปล่อยก๊าซมีเทนน้อยที่สุด 2ย่อยสลายตอซัง 3ย่อยสลายข้าวดีดข้าวเด้ง 4ไม่เผาฟาง ก็จะกลายเป็นข้าวปลอดสารคาร์บอนต่ำ คือเราให้ใช้ ยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชให้น้อยที่สุด ทำให้ปลอดสารแต่ไม่ใช่ อินทรีย์ทั้งหมดครับทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะก็จะเป็นข้าวอุตสาหกรรมปลอดสารคาร์บอนต่ำประกาศให้โลกรู้เลย ถามว่ายากไหมใช่มันยากแต่จริงๆมันง่าย เพราะมืออาชีพมีพร้อมหมดแล้วแต่ถ้ารัฐคิดว่ามันยากมันก็ยากก็ทำไม่ได้แต่ถ้ารัฐคิดว่ามันง่ายเพราะมีอำนาจรัฐอยู่ในมือขอความร่วมมือได้หมดแล้วตลอดต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทำเป็นคลัสเตอร์ข้าวสุขภาพคาร์บอนต่ำขึ้นมา ทำได้รัฐมีอำนาจอยู่ในมือมีเครื่องมืออยู่ในมือทำได้หมดแหละครับ เป้าหมายของผมคือ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ครับ ของขบวนการชาวนาของผู้บริโภคต่างประเทศมาดูกันเลยครับ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ใช้ AI มาทำได้หมดเลยแหละครับเราทำได้หมดนะ เห็นไหมครับทำได้ครับ แต่นี่แค่แนวคิดของสมัชชาพลังเขียวสร้างชาติเท่านั้นครับ นะก็ฝากแนวคิดไว้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเรื่องอย่างนี้ขอบพระคุณครับ
พลังเกษตร 30 years of experience in agricultural media.